Wetland Alliance Program มีพื้นที่เป้าหมายนำร่องอยู่ในเขตพื้นที่ 7 แขวงภาคใต้ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่นคง ทางด้านอาหารเพื่อการแก้ไขความยากจนให้กับชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านในเขตพื้นที่แขวงสาละวัน มีสภาพความต้องการ จากการประเมินความต้องการของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ คือต้องการที่จะพัฒนาเทคนิคการปลูกหอมแดง ที่เดิมที ปลูกหอม ตามริมฝั่งโขงและในบริเวณบ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดเล็กพอได้บริโภคในครัวเรือน เนื่องจาก ขาดความรู้และขาดเทคนิครวมทั้งประสบการณ์ในการปลูก ดังนั้น ทางโครงการจึงได้ จัดการฝึกอบรมดังกล่าว
ຜັກຊະນິດນີ້ ຜ່ານມານີ້ ແຕ່ວ່າການປູກຂອງເຂົາເຈົ້າໃນໄລຍະຜ່ານມານັ້ນກໍຖືວ່າປູກແບບປະຖົມປະຖານ ບໍ່ມີວິຊາການ ສະນັ້ນຈຶ່ງວ່າການປູກຜັກບົວນີ້ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ ບໍ່ມີປະສິດທິຜົນສູງ ສະນັ້ນຂ້າພະເຈົ້າເຫັນວ່າການປູກພືດຜັກຊະນິດນີ້ ຈະເປັນ ວິຊາໜຶ່ງ ຫຼືວ່າຈະເປັນຜົນຜະລິດໜຶ່ງທີ່ຈະດຶງດູດໃຫ້ປະຊາຊົນນີ້ສາມາດ ມີວິຊາຊີບ ແລະມີລາຍຮັບ ດີໃນການສົ່ງເສີມການຜະລິດ ຫຼືວ່າການ ໃຊ້ຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງປະຊາຊົນໃນຕໍ່ໜ້າ. ສະນັ້ນຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງໄດ້ສະເໜີນຳທາງອົງການເວັບ ຊຶ່ງແມ່ນທາງທ່ານ
ดังกล่าว
ท่านอาจารย์
โครงการ Wetland Alliance Program ได้จัดสรรงบประมาณ
ประจำแขวงสะหวันนะเขต
ตามแผนกิจกรรม เพื่อจัดฝึกอบรมโดยเริ่มจากการศึกษาดูงานสภาพพื้นที่จริงของเจ้าหน้าที่จากแขวงสาละวัน
แผนการแผนก มูลไซจันทวงศ์ กรรมการพักเมืองหัวหน้าห้องการกະສິກຳປ່າໄມ້ ປະຈຳເມືອງວັງວຽງ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະ
ในเขตจังหวัดศรีสะเกษ และ ยังได้จัดศึกษาดูงาน
ລວມ ທັງອາຈານປະວິດ
ของอาจารย์
ສີ ວິຈິດ ມາຈາກ ມະຫາວິທະຍາໄລ
จาก ศรีสะเกษในพื้นที่ที่จะทำการฝึกอบรม
ການກະເສດ ແລະ ເທັກໂນໂລຢີ ສີສະເກດ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະ
หลังจากนั้นได้ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรการฝึกอบรมตามสภาพความต้องการและสภาพพื้นที่จริง โดยในการจัดการเรียนการสอน ได้สนับสนุนจาก อาจารย์จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ และเกษตรกรผู้มีความรู้ความชำนาญการในการปลูกหอมแดงเป็นอาชีพจากพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
ที่นี่มันละอันโตเกียวมาให้เบิ่งนี่เอามาให้เบิ่งที่แรก
จากการปลูกหอมที่ผ่านมา พบว่า มีปัญหาคือ พันธุ์หอมที่ใช้ปลูก ส่วนมาก เป็นพันธุ์หอมบัวเมืองเลย ซึ่งเป็น พันธุ์หอมที่ปลูกเอาต้น หลังจากการศึกษาสภาพจริงแล้ว ได้คัดเลือกพันธุ์หอม ที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านจากจังหวัดศรีสะเกษมาใช้ในการปลูก และจากสภาพการปลูก ที่ผ่านมาพบว่าปัญหาคือ ดินที่ปลูกไม่เหมาะสม การเตรียมดินไม่ได้ตามสภาพหลักการปลูก ทำให้การเจริญเติบโตของรากไม่สมบูรณ์ เป็นสาเหตุของโรคต่างๆ
เพราะว่าทุกข์ยากอึดอยากแหละเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่แหละเฮ็ดนาก็พอแต่ กุ้มกินก็เทิงยากนะบ่อยากกุ้มกินแหละเฮ็ดสวนพอได้ ซื้อได้ แก้ไขไปแล้วนะครอบครัวเงินชาติค่าพื้นค่าไฟเพิ่น
ปลูกแต่เดือนใดถึงเดือนใด
ปลูกแต่เดือน ที่หนึ่ง
จากปัญหาและสภาพที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว หลักสูตรจึงได้กำหนดประเด็นการสอน ตั้งแต่ความเข้าใจ ทั่วไปเรื่อง พันธุ์หอมแดง สภาพการปลูกหอมแดง การคัดเลือกพันธุ์หอมแดง การเตรียมดินเพื่อปลูกหอมแดง การป้องกันวัชพืชในพื้นที่การปลูกหอมแดง และการปลูกหอมแดงในพื้นที่นำร่อง รวมถึงการรักษาโรคต่างๆ จนกระบวนการตั้งแต่ต้นจนสามารถนำไปจำหน่ายได้
สอนเราจะสอนโดยการเน้นการปฏิบัติการจริง แนะนำวิธีการเทคนิคเบื้องต้น บอกสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีไปก่อน แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ใช้ วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น นะครับ การเรียนการจัดการเรียนการสอนเราจะใช้การพูดทฤษฎี เริ่มต้นเสร็จแล้วก็นำพาปฏิบัติให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม
ตามหลักสูตรการฝึกอบรมระยะสั้นครั้งนี้
ຫຼຸດ ຜ່ອນ ຈາກ ສັດຕູ ຄືວ່າຫຼຸດຜ່ອນ ຈາກຝຸ່ນ
เราพยายามใช้เทคนิคที่เพิ่นกำสอนกำให้บอกเบิดแต่เพียงแต่ว่าเราพยายาม
ได้ประยุกต์ใช้วัสดุที่มี ในพื้นที่จริง เช่น
ຫຼຸດຕົ້ນທຶນ
ให้
การใช้วัสดุคลุมแปลงได้เลือกใช้ฟางข้าว
ต้นทุนโดยการนำใช้ กายภาพ นำพร้อม
ເຊັ່ນຕົວຢ່າງໃສ່ ຝຸ່ນຊີວະພາບ ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ
และ แกลบ เพื่อเปรียบเทียบให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ปันโอกาส แต่ว่าแต่ก่อนก็เคยปลูกอยู่ผักบัวนี่เนาะแต่ว่าปลูกธรรมดา ถึงปัจจุบันนี้ก็ทางอาจารย์เพิ่นมาสิทธิ์สอน ก็ได้เฮ็ดไปตามบทเรียนเพิ่น
นอกจากนี้ยังได้ฝึก ให้ผู้เรียน ได้มีการปฏิบัติซ้ำเพื่อทบทวนความรู้ตามกระบวนการที่ได้จัดการเรียนการสอนมา เพื่อสร้างความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ຫົວໜ້າສູນເຕັກນິກວິຊາການນີ້ ໄດ້ນຳເອົາບົດຮຽນຫຼາຍຢ່າງຈາກ ປະເທດໄທ ກໍຄືຈັງຫວັດສີສະເກດ ຊຶ່ງໄປເຫັນຕົວຈິງເນາະ ໄປເຫັນວ່າການປູກບົວຫົວແດງນີ້ແມ່ນເຮັດເປັນແບບຂະບວນການ ປູກຫຼາຍເປັນສິນຄ້າຖືກເຕັກນິກ ຕາມຫຼັກວິຊາການ ຖືວ່າໄດ້ກຳໄລຜົນຜະລິດຫຼາຍ ແລະຈາກນັ້ນແນວຄວາມຄິດຂອງຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມຕາງໜ້າຂອງເມືອງນີ້ ແມ່ນຢາກນຳບົດຮຽນນັ້ນເພື່ອມາສຶກສາທີ່ທ່ານເຫັນໃນປັດຈຸບັນນີ້
คือหอมแดงปัจจุบันนะครับ จะต้อง ดินการปลูกหอมแดงจะเป็นดินร่วนซุย นะครับ แต่พี่น้องชาวลาวต้องกับบางจุดก็ได้อยู่ แต่ก็บ่ทันได้มาตรฐานเท่าที่ควร แต่ว่าก็พอดำเนินการไปได้ ฉะนั้นในการมาครั้งนี้ เกษตรกรผู้สนใจนะครับ ในด้านการปลูกหอมแดง ก็รู้สึกว่า หลายครอบครัวนะครับ สนใจในการปลูกหอมแดง เพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับครั้ง
นี่คือสภาพเบื้อง ฝั่งอำเภอเขมราฐจังหวัดประเทศไทย ริมฝั่งโขง ซึ่งความเป็นอยู่ของ ชุมชน ได้มีการปลูกพืช ตามสองฝั่งโขง